ครับช่วงเทคโนโลยีทอล์กนะครับโอ้โห jingle กระโดดข้าม ไม่ <laughs> เล่นขอบคุณครับสวัสดีครับคุณอั๋นครับใส่ headphone ด้วยครับเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง <laughs>
ครับผมสวัสดีครับผม
ออกแล้วครับเอาละครับ
โอเคครับ
คุยกันเรื่องของไวรัสนะฮะผมเชื่อว่าก็คงจะเป็น เรื่องที่ใกล้ตัวนะครับของ พวกเรานะฮะเพราะว่าเราใช้สมาร์ทโฟนเราใช้เทคโนโลยีกันเป็นประจำแล้วก็เรื่องของไวรัสคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีมานานแล้วนะฮะ
ครับใช่ครับ
นะครับคู่กับคอมพิวเตอร์มานานแล้วนะครับเอาเชิญเลยครับ
ครับผมก็ตอนแรกผมจะเท้าความถึงเรื่องไวรัสก่อนตอนแรกไวรัสเนี่ย มันจะมาในรูปแบบของ คอมพิวเตอร์ก่อนเพราะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยยังไม่มีในยุคนั้น
ครับ ค่ะ
ครับผม ก็ นิยามของไวรัสก็คือว่าเป็นโปรแกรมที่มีความซับซ้อนแล้วก็ สร้างมาเพื่อก่อกวนแล้วก็สามารถติดต่อไปยังโปรแกรมอื่นได้
ครับ
รวมถึง สามารถขยายตัวเองได้จากที่อยู่ในเครื่องมีหนึ่งไฟล์อาจจะเพิ่มไปเป็น6 7 8 พันไฟล์ได้ภายใน10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเชื้อโรคเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ ก็มีความจริงไวรัสเนี่ยมีตั้งแต่ปีคศ1949แล้วครับ
โหนานแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเริ่มต้นก็คือไวรัสเนี่ย จะเป็นการทำ Copy ตัวเองก่อน Copy ตัวเองให้เยอะแล้วก็ไฟล์ในข้อมูลในเครื่องเต็ม
ครับ
แล้วก็เครื่องช้าไป
อืม มีประโยชน์ไหมไวรัส
ก็ผมเห็นนะครับไอ้ตรงจะมีอยู่ในช่วงปี1986ครับไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นมาจากประเทศปากีสถานเนาะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาสร้างมาเพื่อตรวจจับโปรแกรมที่ละเมิดลิขสิทธิ์ในประเทศของเขาเอง
อืมอืม
อันนี้มีประโยชน์นะครับ
ครับ
ก็ ต่อมาเนี่ยมันปีผมขอไปปี1984ก่อนตัวนี้เนี่ยเป็น ไวรัสตัวแรกในโลก ก็คือว่า สามารถ ฝังตัวเข้าไปในโปรแกรมอื่นได้ด้วยแล้วก็สามารถแพร่กระจายได้ด้วย
ครับ
อันนี้เนี่ยตอนนี้มันลามไปอยู่ในระบบ Unix แล้วด้วย
ครับ
ตัวนี้แล้วก็ ในปี 1987 เป็นการโจมตีครั้งแรกพบไวรัสตัวที่ทำลายข้อมูลโดยทุกวันที่ศุกร์13
โอ้โหตั้งไว้วันดีด้วยนะ <laughs> ศุกร์13
ใช่ครับเป็นตัวนี้จะเป็นไวรัสที่สามารถไปลบไฟล์ได้
อ่า ครับ
ทีนี้พอไปลบไฟล์เนี่ย ก็เครื่องก็เปิดไม่ได้เลย
อืม
อันนี้ก็พังไปเลย
ครับ
ครับผมแล้วก็วิวัฒนาการต่อมาก็คือปี 1987 จากที่ไวรัสโผล่ขึ้นมาตรงๆแล้วสามารถ เห็นการทำงานของมันได้เนี่ยตอนนี้เนี่ย เริ่มมีการเล่นซ่อนแอบขึ้น
ครับ
ไวรัสตัวนี้ชื่อว่า Cascade ครับ
อืม
สามารถ ซ่อนหลบการทำงานหมายความว่าคนที่ติดไวรัสเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไวรัสอยู่ตรงไหน
ครับ
พอมันทำงานปุ๊บเนี่ยตัวหนังสือที่อยู่บนจอคอมพิวเตอร์เนี่ยจะหล่นลงมากองกับหน้าเดสก์ท็อปหมดเลยครับไม่สามารถกดอะไรได้เลย
อืม ครับ
อันนี้ก็น่ากลัวตัวนี้
ครับ
ผมแล้วก็ปี 1992 ครับ ก็ไวรัสก็มีการเปลี่ยนแปลงจากหลบซ่อนแล้วเนี่ยยังมีการเข้ารหัสตัวเองด้วยทำให้เหมือนตัวเองเป็นข้อมูลที่มีค่า
อืม
ไม่สามารถลบได้คนก็มองข้ามไป
ครับ อืม
ต่อมาปี 1995 ครับเป็นไวรัสที่ มุ่งแต่โจมตีโปรแกรม Word อย่างเดียวเลย
ครับ
ก็คือมันจะติดต่อกันทางการ copy ไฟล์ copy disk เนาะตอนนั้นยังเป็น floppy disk อยู่ ครับแล้วก็ copy แจกกันไปแจกกันมาก็แพร่กระจายกันไปใหญ่เลย
ครับ
ครับผมตัวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
ฟังแค่นี้แล้วผมก็ <laughs> เออพัฒนาเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมอันนี้พัฒนาแล้วก็มีเด็กส่วนมากจะอยู่พวก ฝรั่งเศสพวกเยอรมันนี่ครับเขาคิดค้นไวรัสขึ้นมา
อืม
ต่อมาในปี 2002 ไวรัสเริ่มก้าวกระโดดละ
ครับ
จากมากินที่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเริ่มไปถึง ระบบมือถือละ
ครับ
2002 เนี่ยเริ่มไปถึงระบบมือถือเริ่มไปถึงระบบ Pocket PC ครับผม จนมาปี 2004 เด็กวัยรุ่นชาวเยอรมัน คิดค้นไวรัสขึ้นมาครับไวรัสตัวนี้คือผมคิดว่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ
ครับ
คือใช้งานอยู่ดีๆแล้ว Windows shutdown ไปเอง
ครับ
ครับผมตัวนี้นี่ชื่อว่าไวรัสแซกเซอร์ครับเป็น
อืม
หนุ่มชาวเยอรมันคิดขึ้นมา
ครับ
ก็ปี 2006 ครับนิยาม
ใกล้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 2014แล้วนะครับไล่มาเรื่อยๆแล้วนะฮะ
ไว้ ครับ นิยาม ไวรัสเนี่ยเขาไม่เรียกไวรัสละตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น worm high-tech worm
ครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ตรงนี้เนี่ยคนนิยามเนี่ยมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยสามารถ หนอนเนี่ยสามารถ ไปได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเลย ทีนี้เข้ามาก่อกวนครับผม แล้วก็ปีเริ่ม การที่เข้ามาเห็นชัดๆก็คือเนี่ยปี 2009เนี่ยครับ
ครับ
ก็เริ่มมี ไวรัสที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต สามารถแพร่กระจายในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้เนาะแล้วก็ แพร่กระจายในมือถือได้ด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยยิ่งใช้เยอะๆเนี่ย ก็ยิ่งแพร่กระจายเยอะ อันนี้คือ 2009 เนี่ยเป็นหมายความว่าเป็น ก้าวที่เห็นได้ชัดละว่ามันก้าวมาสู่มือถือละ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยแยกนิยามของไวรัสมือถือว่ามีอยู่4ประเภท
ครับ
ครับผม ก็คือประเภทที่1ก็คือการดักข้อมูล อันนี้ถือว่าเป็นการโจมตีที่ สร้างความเสียหายได้อย่างมากเลยเพราะว่า เขาจะรู้บัตรเครดิตของเรานะเวลาเราซื้อขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมีการดักจับ
ครับครับ
SMS
ครับ
แล้วเข้าไปแฝงตัว ใช้บัตรของเราหรือว่าเอาเลขที่บัตรของเราเนี่ยไปขายได้
ครับ
ครับอันนี้เป็นชนิดที่หนึ่ง
ดักจับข้อมูล
ครับ
ส่วนตัวของเรา
ใช่ครับเวลาเรามีธุรกรรมการเงินอะไรเงี้ยครับอันนี้เขาจะมุ่งไปที่ธุรกรรมการเงินมากกว่า
ครับ ครับ
ครับผม ก็ไปชนิดที่สองก็คือสร้างค่าใช้จ่ายในการใช้โทรศัพท์ ก็คือ อยู่ดีๆมี SMS ส่งไปหา contact ทุก contact ในมือถือเรา ทุกๆ3 นาทีอย่างครับ ก็คือบางทีบางคนก็มีการโทรมาเอ้ยส่งข้อความนี้มาทำไมใครบางทีใครก็ไม่รู้ส่งโทรมาหาเราบอกว่าเราส่งทำไมอะไรครับ
ครับ
ก็เติมเงินไปอยู่ดีๆหรือ สิ้นเดือนมาอยู่ดีๆโอ้แจ็คพอตเลยทำไม
มันเป็นแสนหรือว่าเงินหมด
ครับ เงินหมดก็มีครับข้อความส่งไปไม่รู้กี่ข้อความอะไรครับ
อืม ครับ
ถ้ายิ่งมี contact ในมือถือเยอะก็คือจบเลย รั่วเลยครับ
โอ้อันตรายนะฮะ
ครับผม ก็อย่างที่สามก็คือไวรัสที่แพร่กระจายตัวเองไวรัสพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็น เหมือนกับเป็นสนับสนุนเพื่อนๆในกลุ่มไวรัสตัวเองครับให้เข้ามาใช้ให้เข้ามา
ครับ
ไอเอาไวรัสตัวอื่นเข้ามาครับผม
แสดงว่ามันจะต้องมีการพัฒนาหรือล่อหูล่อตาด้วยแอปหรือว่าด้วยการคลิกที่น่าสนใจ
ใช่แล้วครับ
เช่นคลิปแอบถ่ายคลิป <laughs> อะไรประมาณนี้นะคนมันอยากจะรู้
ครับ ครับใช่ครับ
นะฮะพอคลิกเข้าไปแล้วโอ้โหไม่ใช่ละ นะฮะ
ไม่ใช่เลยไม่
เราดูจากคนส่งได้ไหมอย่างช่วง2 สัปดาห์ก่อนผมเคยได้รับนะคุณนั้น เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มไลน์หรือว่าอยู่ในผู้ใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มของ Facebook ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ที่เชื่อว่าผู้ใหญ่ท่านนี้ไม่ส่งแน่นอน
ครับ
แต่มันเป็นคลิปแบบนี้มาว่าคลิกเข้าไปดูเลยอย่างง้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงนี้เราควรจะประเมินเบื้องต้นได้ไหมว่าไม่น่าจะใช่ละ
ไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่า หนึ่งก็คือเรารู้จัก
ผู้ส่ง
ผู้ส่งดีใช่ไหมครับว่าเขาไม่
นะครับที่ไวรัสตัวนี้ปลอมตัวมาส่งเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีการโทรไปถามก่อนว่าเออเขาเป็นคนส่งมาจริงๆไหม อะไรเงี้ยครับ <laughs> คือต้องโทรไปถามก่อนนะครับถ้าเกิดเรารู้จักอย่าสุ่มสี่สุ่มห้า
พี่ครับพี่ครับตกลงพี่ส่งคลิปแบบนี้มาให้ผมเปล่าครับ
<laughs> ครับ
เออ
ใช่มันก็มีครับบางทีล่อหูล่อตาบางทีเผลอไปกดก็มีครับ
ครับ ครับ
บางทีใช้หน้าจอเล็กๆเนาะอย่างผมใช้3.5 นิ้วเนี่ย
ครับ
มันกดผิดกดถูกก็ไม่รู้
อืม น่ากลัวนะฮะ
ใช่ ครับตัวสุดท้ายก็คือเป็นการก่อกวนระบบครับก็คือไวรัสพวกนี้เนี่ยจะเป็นไวรัสที่แบบ สร้างความรำคาญให้กับการใช้มือถือครับบางทีแบบ
ครับ
แสดงข้อความล้อเลียนบ้างหรือเปลี่ยน วอลเปเปอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้ก็คือแบบ ไม่มีความเสียหายต่อระบบนะแต่คือมันน่ารำคาญนะครับ
ครับ
ครับใช่แล้วตัวนี้เนี่ยเป็น สามารถติดมาจาก iPhone ก็ได้นะครับ ตัวนี้มี
iPhone เนี่ยนะฮะที่บอกว่าปลอดภัยเนี่ยนะ
ครับผมใช่ ครับ แต่ว่าที่บอกว่าปลอดภัยเนี่ยที่เขาติด iPhone เนี่ยคือมีข่าวบอกว่าเครื่องที่เขาติดเนี่ยเขาไป jailbreak มา
อ๋อครับ
ใช่ครับเขาใช้ใน ที่ของที่มันไม่ได้ลิขสิทธิ์
ครับ
ครับก็เลย
jailbreak นี่เขาทำไปเพื่ออะไร
ก็บางทีเนี่ย มีแอปที่เสียเงิน แต่ว่าเราไม่อยากจะใช้แบบเสียเงินอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไป
อ่า
jailbreak เครื่องมาปลดล็อกเครื่อง
ครับ อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องนำเข้าส่วนมากเนี่ยครับ ก็คือจะส่วนมากเนี่ยจะติดลิขสิทธิ์ของสัญญาเมืองนอกเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็เอามาใช้ในไทยไม่ได้ ก็เลยต้อง jailbreak
ครับ
ครับ jailbreak ก็จะมีอยู่2อย่างก็คือ
อืม
jailbreak แบบสมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์ ไอแบบไม่สมบูรณ์ก็คือว่าห้ามใช้จนแบตหมด ถ้าไม่งั้นจะติดล็อกของเครื่องอีก
อืม
ใช้สักแบตสัก30-40 หรือก็ชาร์จได้แล้ว
ก็ชาร์จได้ละ ก็อย่างที่คุณอั๋นบอกเขาวที่แล้วเขาว่าแบตเตอรี่มันไม่มีปัญหาละมันเป็นรุ่นใหม่เป็นลิเธียมไปแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ jailbreak แบบสมบูรณ์ก็คือว่า สมบูรณ์ไปเลย สามารถใช้เครื่องได้ปกติทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไงก็ต้องก่อน jailbreak หรือก่อนเลือกร้านเนี่ยต้องถามก่อนนะครับว่า เจลแบบไหน ถ้าเกิดจะใช้ครับผม ต่อไปก็ไอ ข่าวที่หนึ่งฮะไวรัสที่เป็นSMS ที่มาจ้องฉกเงินของคนไทยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็มีมานานแล้วแต่ว่าเอามาพูดให้ฟังอีกทีว่า วิธีการทำงานของมันก็คือ ส่ง SMS เข้ามาโดยที่ เรา SMS เนี่ยเป็นเหมือนกับ SMS ของธนาคารเลย
อ่าเคยเห็นเหมือนกัน
ครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นไวรัสเนาะตรงนี้เรา ถ้าเราไม่มีพฤติกรรมอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเราก็ไม่ควรที่จะ ไปกด
ครับ
ครับผม ก็ตัวนี้การทำงานของมันคือ เวลาเราทำธุรกรรมการเงินเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย จะมี SMS ส่งไปกลับจากธนาคารกับเราใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอ SMS ที่เป็นส่งไปธนาคารเนี่ย
ครับ
ส่งมาหาเราปุ๊บเนี่ยเขาจะดัก SMS ของเรา
อืม
แล้วก็ ตอนแรกเนี่ยจะทำทีเป็นโอนเงินเข้ามาในบัญชีเราก่อน
ครับ
แล้วพอผลสุดท้ายเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเอาเงินของเราเนี่ยในบัญชีที่มีอยู่เนี่ยเอาไปหมดเลย
อืม
ไปส่งให้อีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับเป็นการเหมือนกับการย้ายเงินอะไรไปอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น อีกชนิดหนึ่งเนาะแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะติดตรงไอ้มือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android ครับ
ครับ
เพราะว่า Android เนี่ยสามารถดาวน์โหลด ไฟล์ที่เป็นนามสกุล .apk เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้เลย
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่า ถ้าจะให้มั่นใจจริงๆเนี่ยที่จะไม่ให้โดนหลอกก็คือส่วนมากเนี่ยโหลดจากGoogle Play Store ดีกว่า
ครับที่มันเป็นแอปพลิเคชันมาตรฐานของเขาอะนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ อันนี้จะได้เพิ่มความมั่นใจ มากขึ้นครับผม อันนี้ก็เป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งข่าวที่สองก็คือว่าเหมือนกับไวรัสชนิดที่ ส่ง SMS นะครับ
ครับ
อือฮึอันนี้ก็มีคนไทยโดนเหมือนกัน ก็คือเขาโดนไป
อืม
อันนี้โดนน้อยหน่อยครับ โดนไป800กว่าบาทเอง
ถือว่าบุญนะ
ก็คือ <laughs> ส่งข้อความ ใช่ครับ
เออ เออเคยเห็นพวกเล่นเกมอันนั้นไม่ใช่ไวรัสนะ
อันนั้นไม่ใช่ไวรัส
อันนั้นเล่นเกมเนาะ
ใช่อันนั้น
ครับ
ไวรัสคนครับ
ครับอันนั้นเป็นแสนเลยนะฮะ
<laughs> ครับ อันนี้โดนไป800กว่าบาท
ครับ
แต่ว่า ถ้าเป็นให้เป็นไอตัวที่ ส่งข้อความเนี่ย ก็มีแอนตี้ไวรัสขึ้นมาเหมือนกัน ชื่อว่า AIS Malware Remover
ครับ
ครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองติดแล้วนะครับ
ฮะ
ก็คือสามารถไปดาวน์โหลดได้ แล้วก็ตัวเนี้ย สามารถกำจัดไวรัสได้ทันทีโดยไม่ต้องล้างเครื่องโทรศัพท์มือถือใหม่
ครับ
ตัวนี้จะดี
ชื่ออะไรนะฮะอีกที
อีกทีนะครับ
โปรแกรมชื่ออีกทีนึง
AIS Malware Remover ครับ
โอเคนะครับก็ไปดาวน์โหลดได้นะฮะ
ครับผม
โอเค
ก็คือต่อมาก็เป็นวิธีป้องกันตัวเอง จากไวรัส อันนี้เอาแบบที่เราไม่อยากจะลงโปรแกรมแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือว่าหนึ่งเนี่ยไม่ดาวน์โหลดแอปที่มี .apk จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ
ครับ
ครับผม แล้วก็ ปิดบลูทูธเสมอเมื่อไม่ได้ใช้งานบลูทูธมันเป็นคลื่นส่งระยะสั้นเนาะ
ครับ
สามารถส่งข้อมูลเข้าได้
ครับ
ครับผม ก็อัปเดตเวอร์ชัน Android ใหม่ทุกครั้งเนาะ ครับผม ก็มันจะมี เขาอาจจะมีโค้ดหรือเขาอาจจะมีการเขียนเงื่อนไขป้องกันไวรัสพวกนี้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้แอป Android Device Manager จาก Google ครับผม เพื่อค้นหาเครื่องในกรณีที่สูญหาย แล้วก็ต่อมาก็คือว่าไม่มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงในการใช้ มือถือ อันนี้สำคัญมาก
ครับ
นอกจากนั้นก็ควรแนะนำให้ลง ถ้ามีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงนะฮะ <laughs> ควรลง
พฤติกรรมสุ่มเสี่ยงผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหรือว่าคนที่ใช้มือถือก็คงจะรู้ตัวเองนะว่าตัวเองอ่ะสุ่มเสี่ยงแค่ไหนเอางั้นใช่ไหมคุณหนันใช่ไหมฮะเพราะว่าดูแล้วเว็บที่มันก้ำกึ่งก้ำกึ่งจะสีเทาๆเนี่ย
ไว้ดีกว่า ใช่ครับ ครับ
เสี่ยงหมดเอาเป็นว่าเสี่ยงหมดถ้าเว็บที่มันอยู่ในโซนสีดำเลยอันนี้เสี่ยงแน่ๆ
ครับ ครับมี
นะฮะ
ภาพแวบๆขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ
เสี่ยงแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องประเมินตัวเองด้วยว่าถ้าคุณอยากจะเข้าเว็บในกลุ่มนี้คุณก็ต้องเสี่ยงกับไวรัสล่ะ
เสียงแน่นอนครับ ครับ
ซึ่งมันอาจจะสูญเสียมากกว่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อืม
หลักๆถ้าซวยไปเจอไอ้พวกไอ้
พฤติกรรมสุ่มเสี่ยง
เจอพวกไวรัสที่มันขโมยเงินขโมยอะไรเงี้ยก็หนักหนักอันนี้เล็กหนักเลย
เออ อันนี้เละเลยนะฮะเพราะว่าหลายท่านนี่อย่างที่บอกนะฮะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือทำได้ทุกอย่างทำธุรกรรมทางด้านการเงินทำอะไรทุกอย่างข้อมูลอยู่ในนั้นหมดนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
อืม
ก็มีข่าวอีกอย่างประกาศอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตอนเนี้ย Microsoft Office แจกฟรี Microsoft Mobile ก็คือสามารถ
อืม
แก้ไขงานที่เป็นไฟล์ Word หรือ Excel หรือ PowerPoint เนี่ย สามารถใช้แก้งานได้ทันทีได้ทั้งมือถือ iOS และ
โอ้
Android ครับ
แสดงว่าไปโหลดแอปพลิเคชันได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับตอน
Microsoft Mobile
ครับผม
โอ้นี่ต้องใช้
ครับ
ต้องใช้ <laughs> ต้องใช้จะสะดวกขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ตอนนี้ ครับตอนนี้ใช้แก้ได้แล้วผมลองดูครับเขาบอกว่าตอนนี้ stable อยู่ที่ iOS 7 ก่อน
ครับ
แต่ว่าลองลงมาก็คือ 8 แล้วก็ 6
ครับ
ครับผมอันนี้ลองไปใช้ด้วยเดี๋ยวผมคิดว่าผมคงไปโหลดอยู่ใช้อยู่ครับ
อืม
อือฮึ
ใน Android ก็ได้ใช่ไหม
ครับผม Android ก็ได้หมดเลยตอนนี้ทะลุทะลวงหมดแล้วครับ
ได้หมดนะครับได้หมดนะครับ ครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ Microsoft เขาก็ยังพยายามที่จะ สอดแทรกเข้ามาในกลุ่มของตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเขามี Windows Phone อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในระบบของ Microsoft เอง
ครับ Windows Phone นี่หายห่วงแล้วครับ
ใช่ไหมฮะ อืม น่าใช้ไหม Windows Phone น่าใช้ไหม
เออโดยส่วนตัวผมนะครับ
เพราะตอนนี้คนรู้จักกับ iOS จาก iPhone Android จากอ่ะ Samsung หรือว่าค่ายอื่นเอางี้ดีกว่า
ครับ
Micro
ผม
Nokia เป็นการเหมือนกับผูกสัญญาใจกันหรือว่าจดลิขสิทธิ์อะไรกับ Windows Phone ไหมหรือยังไง
ใช่ครับเขามีสัญญากันอยู่ครับเรื่องนี้ผมยังไม่รู้แน่ชัดเนาะเขามีสัญญาอะไรกันแต่ว่า
ครับ ครับ ระบบของ Windows Phone ล่ะน่าใช้ไหม
ผมคิดว่าก็น่าใช้นะครับถ้าว่าเครื่องเรามีอัปเดตเป็น Windows 10 แล้วเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือว่าเป็น all platform อะครับ
อืม
มันสามารถใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์ใช้ทุกอย่างหน้าจอจะเหมือนกันเลยตอนนี้เราจะไม่สับสนละ
อืม
ว่าเออปุ่มนี้อยู่ตรงไหนหรืออะไรวิธีการใช้ยังไงใช่ครับถ้าเรามั่นใจใน
สิงข้อมูลอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด
Windows ก็ แอปอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็ที่น่าใช้ก็น่าจะเป็น Windows Phone นะครับถ้าเรามั่นใจใน
ครับ
Windows
ครับ
แต่ว่ามือถือทุกค่ายก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เลือกใช้ตามที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของคนมากกว่า
ครับ ครับ
ครับ
เอาละครับ ช่วงท้ายนะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อ๋อมีข่าว Apple Watch อันนี้
ครับ
อาจจะถูกใจคนไอที
ครับ
เขาบอกว่าจะเปิดตัวในวันที่ 20 มีนาเขาว่านะครับ
ครับ
<laughs> 20 มีนา 2015 ครับยังไงก็ตามดูฟีเจอร์ต่างๆได้
ครับ ครับ
ครับ
Apple Watch นะครับ
ครับผม
นาฬิกา
นาฬิกา
ข้อมือนะฮะ
ข้อมือครับผม
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอั๋น เกียรติคุณศิริยศจากทีมงานของ 4X Film นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
และก็ขอบคุณพรอมเนดารีสอร์ทมอลล์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กิจกรรมวันที่ 28 กับ 29 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปในการใช้พื้นที่บริเวณ 2 ฝั่งลำน้ำของพรอมเนดาตั้งแต่ด้านหน้าจดด้านหลังศูนย์การค้านะครับ Rimping in the Park The Farmers Market 2014 นะครับ มีดนตรีสดการแสดงอาหารเครื่องดื่ม ให้กินฟรีตลอดงานนะครับ ภายใต้บรรยากาศแบบ Farmers Market และก็บัตรเข้างานเพียงแค่ 200 บาทต่อวันเท่านั้นเองโอ้ ถ้า 200 บาทแล้วเข้างานแล้วทานฟรีทั้งงานนี่นะ <laughs> ผมว่ายังไงก็คุ้มนะครับ5โมงเย็นเป็นต้นไปอย่าลืมนะครับ Promenada Resort Mall 28 ถึง 29 งาน Rimping in the Park The Farmers Market นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆงานนะครับ จะขออนุญาตเรียนเชิญทางพรอมมาโปรโมทงานนี้อีกสักครั้งหนึ่ง และก็ย้ำอีกครั้งสำหรับพี่น้องชาวมงฟอร์ตนะครับ เรียนเชิญนะครับศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกรุ่น งานมงฟอร์ตวิทยาลัยร่วมใจเป็นหนึ่งนะครับ MCA Reunion 2014 พบปะสังสรรค์งานคืนสู่เหย้าที่กรุงเทพนะครับในวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม 18:30 น.เป็นต้นไปนะครับ ที่ห้องจัดเลี้ยงสำนักงานใหญ่ TOT แจ้งวัฒนะชั้น 1 อาคาร 9 นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 025139419 ครับ ขอบคุณสำหรับการ